แม่นกระสุนบ่ได้บ่
กระสุนนี่ดิ ในกล่อง
แม่นบ่
แม่น
ต้องเบิ่งในกล่องเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
ครับ บ่าวไอ้ น้องเมฆขอสวัสดีแม่ๆ ทุกท่านครับ มื้อนี้พาแม่ๆ ทุกท่านมาหาเห็ด เห็ดหน้าแหล่ครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับผม บ่ว่าสิหมานอิหยังเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่นจ้า
ไปลุ้นกันครับ พี่น้องครับ ปวกครับ
โอ้ย ขี่รถมาเนี่ย มาจอดปั๊บแป๊บ
ปวกครับพี่น้อง ปวก
มาหาเห็ด มาหาเห็ดนางแหล่แต่พ้อปวกจ้า ดีนะเอามีดมานำ เห็นบ่ไหวเบิ่ง
พ้อปวกครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ เฮาแต่อันนี้ขึ้นได้นี่
มันมีอยู่บ่
มาดูกัน เฮาแต่ขึ้นเบิ่งก็ฮู้
พี่น้อง ปวกครับ ปวก
ปึ๊บ บ่ทันได้บานปานใดเนาะ
จังอะ คนบ่เห็น
แค่ในดินโลม
ป๊าด พี่น้อง ป๊าด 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 ได้เก็บเห็ดปวกแล้ว
ยุงก็หลายพี่น้อง
ป๊าด ว่าละตัวเพิ่นสิเป็นหัวเป็นหางกินกลางตลอดตัว
เนี่ยเห็นข้างใน
พู้น เห็นอยู่ข้างในพู้น
โอ้ย ตาดีคัก ตาเบิ่งเลย
ป๊าด พี่น้อง
ป๊าด ป๊าด หมู่แบบใหญ่
ป๊าด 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 ป๊าด
จริงอะ บ่าวอ้อยเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
พี่น้อง
พุ่นกระสุนพี่
ให้ถ่วงแน่พี่น้อง
ป๊าด พี่น้อง ป๊าด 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 ป๊าด
ให้ถ่วงแน่พี่น้อง ให้ถ่วงแน่
โอ้ย เกิดทำข้างทางไงล่ะพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้ว
ขี่รถมาบ่เห็น เห็นหมู่ข้างใน เห็นหางเนาะ
ก็ยังถ่วงอยู่เด้บางหันว่า
แต่หัวจะสิหางว่าติ
ถ้าเขาเจ้าบ่เห็น เขาเจ้าคือสิตาบ่ดีคัก
บางหันเขาเจ้าขี่รถมาเนาะ
ป๊าด
ป๊าด พี่น้องเบิ่งกระสุน กระสุน บ่าวไอ้เบิ่งกระสุน กระสุน กระสุน
สวยสวยเลยครับ
ว่าแล้วก็เอาเนี่ยนี่พี่ พี่ พี่ ละ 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 ละเบิ่ง ป๊าด ปืด ปืด
เก็บก่อน เดี๋ยวเก็บก่อนหมู่อีกอะพี่น้อง
เสียใจด้วยนะ ถ้าใครไม่มาวันนี้ เพราะว่ากำลังสวยเลย เห็นบ่บ่อย
แม่น
กำลังเป็นกระสุน ถ้าเป็นกระสุนจังสิก็แม่บ่เห็นเด้ ถ้าแม่บ่เห็นดอกบาน โอ้ย ได้แกงสิเลยพี่น้อง เขาเรียกแกงสิไอ้โจกิน แกงใส่ผักใส่ แซ่บๆ คือสิแซ่บ ดึงบ่ขึ้น ปลา เอ้า นึกว่าตู่หมูไปไส เล่นน้ำ แต่ถุงมือก็เก็บบ่ถนัดปานใดดอกจ้ะ
ดึงเอาโลด
ขาด
มันแข็ง
เพิ่นดินบ่ลมคือว่าหั่น สิมีอีกอยู่ในป่านี่
แม่นอยู่
แต่เห็ดปวกมืดอยู่เด้ คือว่าเกิดข้างทางก็บ่ฮู้ คนจั่งบ่เห็นเนาะ
แม่นอยู่
วันนี้โชคดีเหลือหลาย ว้าว ว้าว ดินลง น่ะ บ่ลง โอ้ย แข็งแฮง บ่แม่นดอกบานแบบคักเนาะว่าไอ้ ดอกบานคักๆ ดึงเอา ดึงเอาโลด ดีใจบ่ บ่าวไอ้ได้พ้อเห็ดปวก
คิดว่าสิพ้ออยู่ ก็เลยบ่ดีใจ
โอ้ย ว่าแต่ตั้งใจสิหาด้วยจ้อย ขี่รถกำลังสิไปเบิ่งเห็ดอันเผิ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่ะ นึกว่าแต่เพิ่นสิลง
พู้นหล่นอยู่
พู้น
เบิ่งพี่น้อง งามๆ เลย
พู้น ว่ายดูนะ
นี่เห็ดปวก งามๆ ครับ
เฮ็ดจั่งใด๋จั่งสิอยากเห็นกระสุนมัน
โอ้ นี่อีกพี่น้อง
ได้ปะ
ดึงเลย
เพราะมันลูบไปกระสุนเตาะมืออยู่บ่จัก
เป็นงาแล้ว กระสุนส่วนน้อย เป็นงาอันแนวนี้นะ
หมอหมู่ใหม่แหม ใส่กระสุนเอาเบิ่งแนมเห็น เอาได้อีก <laughs> บอกไปก่อนล่ะ
มีแกงก็ต้องงัดเอาเด้อแม่ครับ ดอกเดียว ดอกเดียว ดอกนึงครับ มองละดอก ดอกใหม่ครับ เห็ดปวกกระได ออกเป็นเลือดเปื่อยๆ เขาเอิ้น ครับ นี่กระสุนครับ พุ้นนะ พุ้นนะ
ว่าแล้วสิเห็นอีก เก็บมา เก็บมา อันนี้คือสิเป็นอีหยัง
เป็นหัว เป็นหาง เป็นกลางตลอด
เป็นกลาง อันนี้เป็นกลาง เมื่อกี้เห็นหางแล้วพี่น้อง
หัวมันอยู่ไสนะ เห็ดนี่บ่เคยออกหมู่น้อยเด้อพี่น้อง ตั้งแต่ประวัติศาสตร์หาเห็ดมา
ขาเป็นขา ไผสิคิดว่าสิได้มาพ้อเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดตั้งแหล่
ไผสิไปคิดว่าสิพ้อเห็ด
กระสุน นี่เด้ กระสุนมาไอ้กระสุนนี่ หัวหลุดก็มีพี่น้อง นี่ พี่โจเสียใจด้วยนะ ชวนมาไม่มา พี่โจว่า อยู่เป็นหมู่ยายทอง
เรื่องอะไร เป็นหัวเป็นหางกินกลางตลอดตัว งามๆ ครับแม่ หัวกระสุน
บ่แม่นเนี่ยเหอะอีกปะโถปะทังบ่
ครับ บ่รู้กัน โอ้โห อาจสิบ่เกิดก็ได้
คนขี่รถมาไกลนึงพี่น้อง
ออกยายๆ กันไปพี่น้อง
โอ้ย
เป็นกระสุนพี่น้อง เห็ดปวกเข้าดอกออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับ สมน้ำแม่สี
พ้อหมู่กระสุน พุ้นน่ะ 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 ลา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  ปาด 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 ปาด
สมน้ำแม่สี
โอ้ย เบิ่งในกล้องก็เห็นหลายกว่าเบิ่งตามความจริง อันนี้ก็แม่นบ่ โอ้ นี่เด้ เอานี่เด้
สมน้ำแม่สี สมน้ำ
เอามือลูบเอา อ้าย นี่เด้ นี่เด้
พี่น้องเบิ่ง ไฮโซนะพี่น้อง
แห้งของทางอยู่ ปาด ปาด กระสุน ลาลาลา เอาไอ้เบิ่งกระสุน
เอา จัดการเลย เมียน เมียน เมียน
แห้งก็ยาก คนมาเก็บอยู่เพียงข้างทางคนก็หลาย
เก็บก่อนครับ
เก็บไปนำ เหียไปนำ โอ้ย กระสุน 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 มื้ออื่นสิงะพอดีเลยนี่
แม่น
มื้อนี้ โอ้ย เฮาตาดีเติบหนึ่ง พี่
บ่ เปลี่ยนใจย่างมาเบิ่งซื่อๆ ว่าซั่นก็คือไว้ แต่ก็บ่ได้
เห็ดไผเห็ดมันเนาะ อีหลีเด้พี่น้อง ความจริง เบิ่งเบิ่งว่าละ
บ่แม่นเห็ดแม่สี
เห็ดไผเห็ดมันจ้า
ปีที่แล้วแม่สีได้เก็บได้ ปีนี้บ่ได้เก็บซ้ำน่ะ เห็นบ่ ซ้ำน่ะ
แม่นกระสุนบ่ได้บ่
กระสุนนี่ดิ ในกล่อง
แม่นบ่
แม่น
ต้องเบิ่งในกล่องเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
บ่ได้เอาเสียมมา บ่ได้ตั้งใจสิมาหาเห็ดอันนี้ครับ
แต่เห็นอยู่ เห็นข้างทางก็เลยย่างเลาะ <laughs> ได้หมู่บักแยงเนาะเมื่อกี้ก็ได้ อันนี้ก็หมู่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ้นน่ะ รถมายังฝ่ายแรงเลยเด้อ
พี่น้อง
เอาไอ้เชือกสีให้แน่ บ่ไอ้เชือกสีให้แน่
พี่น้อง ปาด
อย่าไปอ้างแม่โจ
มื้ออื่นมาแล่นไต่กันนะพี่น้อง มื้ออื่นเป็นคนไต่กันนะ มื้ออื่น
สาดไฟไปที่หลังแล่น
แม่น
โอ้ยเอ้ย เอ้ย เชือกสีเนี่ยไอ้ มาคักมาเนี่ยแท้ ได้เก็บกระสุนพร้อม บ่ได้เก็บดอกบานมาเนี่ย โอ้ย ได้เก็บนมคือเจ้าของอยู่จ้ะ เออ เออ
นี่ก่อนเดี๋ยวล่ะ กล้องก็บ่ดีพี่น้อง ฟ้าวงัดฟ้าวงัด เดี๋ยวคนสิมา
แม่ๆ หมู่แบบใหญ่เลยหมู่นี่ หมู่เดียวกันบ่ทันได้เก็บแล้ว
เบิ่งครับ เบิ่ง อันนี้รุ่น อันนี้รุ่นกระสุนครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
มา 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 เก็บ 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 เก็บ
โอ้ย
โอ้ย อยากได้เสียมเด้พี่น้องเอ๋ย เอาเสียมมาส่งหน่อยจ้า ไปสิคิดว่าเห็ดสิปวกสิออก เห็นแต่เขาเจ้าที่บ้านอื่นเขาได้ บ่คิดว่าบ้านเจ้าของสิมีจ้ะ ใส่อันนั้นบ่ถนัด ถุงมือบ่ถนัดเลย
ครับ เก็บ เก็บ คนสิมา ไปเร็ว พี่น้อง
ก็จังเสียงคนเด้อ
เอาไปก่อน ค่อยๆ ย้านคนเห็นก็ย้านคนเห็นครับพี่น้องครับ
อยู่ฮิมทาง
อยู่ฮิมทาง
แม่สิบ่ว่าดอกจ้ะ
หม่องเคยเก็บสู่ปีครับพี่น้องครับ หม่องลับแม่ชีก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ มักบักหลีมาเก็บกันสองคน ชวนพี่โตมาอยู่ พี่โตบ่มา ซุมหน้า
แตกใจฟังแล้วก็ได้
ค่อยๆ ต้องฟ้าว เพื่อสิส่งเมียบ้าน เพื่อสิส่งเมียบ้าน เพื่อสิส่งเมียบ้าน
โอ้ย มื้อแลงไปฮอดนี่ก็คือสิแกงใส่ผักไส้แซ่บๆ แล้วเนี่ย
เสียเต้นตัว ว่าครับ
โอ้ย เห็นอีหลีได้บ่อย ดอกเข็มแห้ง กระสุนกับกระสุนอีหลีค่ะ เอามือลูบเอา อย่าแปลกใจเด้อ น้องเมฆกำขี้ดินไปนำ เพิ่นติดขาหักนี่ ผิดละเจ็บ คนมา เสียงรถ ถ้ามาไกลนี่ทำตายังหาหน่อไม้รถ เห็นบ่ เบิ่งที่ละเข็มบ่เข็มพี่น้องเอ้ย แห้งเฮ็ดบอกเขาว่าดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
ดอกน้อยๆรีบๆซะแล้วพี่น้อง เก็บ
มาทางใดล่ะบ่าวไอ้
ครับบ่รู้คือกัน เก็บ อย่าเป็นตำนานคนมาแย่งเห็ดเด้
อย่ามาทางนี้เด้ออย่ามาทางนี้เด้อ ไปทางอื่นไปทางอื่น
พู้น
อีกทีได้
มันนะพี่น้อง
ปาดเดี๋ยว
พู้นน่ะ เห็ดงามครับ โอ้ยสั่นหมดแล้วพี่น้องมือกล้องก็ได้
นี่ก็แม่นตัวนี้
แม่นเบิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวอ้ายย่างกลับมาเบิ่ง
แม่น คิดถึงอีหลีบ่าวเอา อย่างว่าน่ะเห็ดเฮาเนาะ
แม่น
มันก็ต้องมีหยังดลบันดาลให้เฮาเห็นคือเก่า
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ ขอบคุณพ่อปู่แม่ย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นแห่งนี้ที่หลานได้พบได้พ้อครับ
แต่ว่าถ้าน้องมีผู้พ้อหมู่แรกนะก็คือสิเมือเลยเนาะ
แม่น ก็แต่จริงอะอยากจอดหาเห็ดนั่นอยู่
เบิ่ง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 เอาไอ้เอาอีก
แต่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ ถ่ายรูปนะพี่น้องครับ
ให้ไปอ่างพี่โจว่าออกจังใดแม่นบ่
อืม
เอาอยู่มือเบาอ้ายเด้
นี่นะ โอ้พี่น้อง
ฟังเสียงรถเสียงคนนำเด้อบ่าวเอ้ย ผู้ฮู้ดีๆ
สะออนนำลูกๆบ่ครับแม่ๆ
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนอันนี้
เห็ดตูบหมู
ตูบ โอ้ย
เละเบิดเลยพี่น้อง
บัดให้หาเห็ดฉันบ่หา ให้เฮา บัดเฮาหาพ้อแล้วมานั่งทับของเฮา เอ้ย คัก
เละเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาบ่เป็นตาเกลี่ยเขาเนาะพี่น้องเนาะ แนวนี้ กลับเมือบ้านบ่ต้องเกลี่ยเขา เบิ่งที่เพิ่นแม่ สุดน้อยๆ
โอ้ย หัก หัก มึงดิล่ะ
เก็บเข้ามา
เก็บเห็ดมาบ้านได้กินน้ำพอ เห็ดกิน ขอเห็ดหลายๆ อันตื่นเต้น
โอ้ย พี่น้อง
เสียดาย
ตรงทับหัก มันกำลังออก อื่นสิมาไต่เลยครับพี่น้อง ย้านคนมาเอาก่อน เพื่อเพิ่นออกอีก
ให้พี่โจชาร์จแบตด้วย เอาบาย จับช่วยกัน นี่สิงัดไปท่า ใส่ถุงมือจับบ่ได้ถนัด
น้อยๆ ให้แกงแซ่บ สิเอาไว้ปะไว้ก็บ่ได้พี่น้อง
เพิ่นน้อยส่ำนี้ล่ะแต่เห็ดปวกเขาดอก
สิปะไว้
มันเป็นกระสุน
โอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ
เอานี้ก่อนบ่าย
กระสุน
นี่ เอานี้ก่อน
เก็บ
งัดไว้ <laughs> จั่งบ่เสียเวลา งาม งามเนาะ งามคัก งามอีหลีอีหลีอีหลี พุ้นน่ะ กระสุนทั้งนั้นเลย เห็ดปวกเขาดอนี่เฮาได้เก็บแต่กระสุนทุกปีเนาะ
แม่น ปีแล้วก็ได้เก็บ ปีนี้ก็ได้เก็บ
ดงมันสิมีคือกันเนาะ
น่าสิออกทุกดงอยู่
โอ้ย กระสุน
โอ้ย เพิ่นมีแล้วดินเพิ่นผุแนวนี้
โอ้ย หมดตัวเห็ดหักเบิด เอาละ กระสุน
ถือกล้องก็ปวดแขนเหมือนกันพี่น้องตอนนี้
หูใหญ่โพดบ่บ่าวอ้าย คลิปมัน
อาจจะตัดเป็น 2 EP เด้อพี่น้องครับ
จ้ะ ยาวโพดเนาะพี่น้อง
คลิปมันยาวโพด กว่าสิตัดแล้วพี่น้องครับ มันโดน
โอ้
พุ่นน่ะ เอ๊ะ เห็นหางยังออกไปเรื่อยๆ ครับ
แล้วหม่องนี้ดินแข็งอยู่เด้อนี่ หางไม้หลาย
ตัวเพิ่นมีอันอื่นเพิ่นก็ต้องมีหัวมีหางมีกลางตลอดตัว คลิปนี้กดไลค์ให้ลูกๆ กันหลายๆ เด้อพี่น้องครับ จึงได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ
<laughs> ถ้าเปิดการมองเห็นให้ลูกๆ เนาะจ้ะ
กำลังเก็บเงินซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่พี่น้อง เครื่องนี้มันบ่ค่อยดี ภาพมันบ่ชัดครับพี่น้อง ยังว่าละ เครื่องละ 2-3 พันหนึ่ง ซื้อเครื่องใหม่ก็จะเอาเครื่องนี้แหละให้น้องเมฆ เครื่อง 2-3 พันนี่แหละ
<laughs> น้องเมฆบ่เคยได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ แต่ใช้ต่ออย่างเดียว ใช้ได้ก็ใช้เนาะ บ่ได้ใช้ก็สิเอาทิ้งไว้ซื่อๆ
แม่น
เสียดายพี่น้อง มันเปลืองหน่อย อันเพิ่นเป็นกระสุนเพิ่นพร้อมสิงะเลยเด้มื้ออื่นนี่ มื้อแลงนี่ล่ะเพิ่นงะ นายคิดว่าสิมีอีกบ่
มี ถ้าได้ออกแนวนี้ล่ะ
เก็บให้ได้จนวิ่งพี่น้องเอ้ย มาก็ได้ ก็บ่ได้เฒ่าปานนั้น
กำลังสิสุสลาพาไปตรงนี้
<laughs> หมดเบิ่งกระปุก โอ้ย
เหยียบลุเหยียบลุอยู่พี่น้อง
โอ้ ขานี่ เอ้า อันนี้ต้องเป็นหางไหม หาหัวไหมบ่ไอ้ หาเบิ่งแล้วบ่
งานของเช้าวันนี้ครับผมนะ เห็ดปวกครับ ได้ถึง
เต็มตา
เห็ดหน้าแหล่ ได้ถึงเห็ดปวกครับ
ถ้าบานนี่
ถ้าบานนี่คือจะหล่นกระตาครับพี่น้องครับ
ได้สองหมู่บอก
มีแต่หล่นกระสุนครับพี่น้องครับ
มาจ้ะ นี่ แต่ว่าตัวพี่น้องกระสุนอีหลีเด้อจ้ะ
กระสุนเบิดเลยครับผม
กระสุนเบิดเลย
รุ่นนี้แหละลังแกงแซ่บครับ อื่นจั่งมาไต่กับลูกๆ อีกครับผม จั่งใดขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตาม ถ้าบ่เห็นเป็น 2 EP ก็แสดงว่าเป็น EP เดียวเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้องเบิ่งก่อนว่าคลิปมันจักนาทีครับพี่น้องครับ แล้วคลิปนี้ลูกทั้งสองก็ขออำนวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากทางฮอยดินที่อีสาน บ่าวบอยแดนดินที่อีสาน แล้วก็บ่าวโตอีสานบ้านเฮาเนี่ยเด้อครับผม ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นนำแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
พาเบิ่งอีกดงหนึ่งก่อนครับผม ไปเบิ่งดอนปู่ตาจักรอบก่อนครับ เผื่อพ้ออีกครับ พุ้นนะ แบบงามเลยครับ